พาไปย้อนเก็บตกบรรยากาศของเมื่อวานตอนค่ำครับประมาณสักทุ่มหนึ่งหลังจากขบวนนะครับ องค์เจ้าพ่อสระบาปนั้นออกเสด็จประทานพรนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นได้ชื่นชมนะครับ ชมการแสดง พลุไฟนะฮะ มังกรทองนะครับ ซึ่งกำลังเล่นอยู่กับไตรนะฮะเล่นกับพลุนะครับ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ส่วนด้านท้ายตอนท้ายนั้นจะมีการให้เลขมงคลกันด้วยนะ เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าได้เลขตัวไหนไปแล้วเอาไปเสี่ยงโชค โชคดีและมีความสุขกันทุกๆคนนะครับ องค์เจ้าพ่อสระบาปปกป้องคุ้มครอง ให้ร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ
ได้ครับได้ครับได้ครับทางนี้เลยครับทางนี้เลย หัวเรายังไม่ออกนะครับ